นี่เลย ถ้าเกิดใครเบื่อไข่เค็มแบบเดิมๆ ลองเปลี่ยนจ้า มาค่ะ วันนี้มากับเมนูไข่เค็มในรูปแบบน้ำพริกค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันจ้า การก็จะใช้ไข่เค็มนะ ปกติเราจะกินไข่เค็มส่วนมากไข่แดงจะหมดไข่ขาวจะเหลือ อันนี้จะแบบไข่เค็มไม่มีน้อยใจ เพราะว่าการอาจจะใช้ทั้งไข่แดงไข่ขาวเลยนะค่ะ 5 ฟองก็จะหั่นแบบนี้เพื่อให้มันง่ายต่อการตำแล้วก็จะมีหอมแดงประมาณ 10 หัว การจะซอยซอยซอยแล้วก็กระเทียมไทยการเตรียมไว้ประมาณ 3-4 หัวนะ แกะแบบนี้ค่ะ พริกจะใช้เป็นพริกป่นนะคะนะนี่เลยอีกหนึ่งเมนูทำง่ายๆ หอมๆมันๆนัวๆค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะก่อนอื่นค่ะ ตั้งกระทะหอมแดงค่ะ ลงไปคั่วให้หอมก่อน นี่ไง การถึงต้องซอยไง เพื่อให้มันพอเวลาเราคั่วแล้วหอมจะได้สุกง่ายนะ เนี่ยค่ะ หอมแดงสุกแล้วนะ สังเกตจากความใส โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ หอมแดง ตามด้วยกระเทียมค่ะ ใช้เป็นกระเทียมจีนได้นะการมีเป็นกระเทียมไทยก็ใช้กระเทียมไทย กระเทียมจีนมันก็จะได้เนื้อเยอะ แต่ว่าความหอมมันสู้กระเทียมไทยไม่ได้ กระเทียมไทยกลีบเล็กมันจะมีความหอมมากกว่า คั่วนะให้กระเทียมมีความสุกนิ่ม แล้วก็มีกลิ่นไม่ไหม้แบบนี้ จริงๆอะนะเขาเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยได้เลย <laughs> ฮึบฮึบทำไม่เป็น <laughs> เอาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กลิ่นกระเทียมหอมแล้วอ่ะพอ ค่ะ เราจะมาโขลกกันนะคะ ก็จะมีหอมแดงกับกระเทียมที่เราคั่วไว้ แล้วก็อันนี้จะเป็นไข่เค็มเตรียมไว้แบบนี้ค่ะ ใส่ครกจ้าตำค่ะตำหอมแดงกับกระเทียมก่อนตำง่ายเนาะเพราะว่าเขาสุกแล้ว เนี่ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วกันก็จะทยอยเอาไข่เค็มอะค่ะ ลงไปโขลก สีสันยังไม่สวยงามนะ เพราะว่าการยังไม่ได้ใส่พริก เนี่ยจะใช้ทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาว เป็นการระบายไข่เค็มได้ดีมากเลยนะ ค่ะ ก็จะหยัดนะ ส่วนหนึ่งเอาไว้แต่งหน้าค่ะ แล้วการก็จะโขลก เนี่ยค่ะ การก็จะโขลก ครกเล็กไปเนาะ อยากได้ครกใหม่อ่ะทำไงดี ในส่วนของหอมกับกระเทียมอ่ะการจะไม่โขลกแบบละเอียดยิบนะ จะเอาไว้พอเวลากินอ่ะให้มันได้เคี้ยวอ่ะ ไข่เค็มของการจะเค็มไม่มากนะ โอเคค่ะ โขลกจนเนื้อได้ประมาณนี้แล้วนะ ใส่พริกป่นค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะ สักประมาณ1ช้อนก่อน โขลกทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ได้ลักษณะเนื้อน้ำพริกประมาณนี้ค่ะ ก็จะฟูๆล้นๆครกแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วพอละ ค่ะนี่เราก็จะนำเนื้อน้ำพริกนะคะ ที่เราโขลกไว้ค่ะ เอาไปผัดแล้วก็ปรุงรสชาติกันค่ะ ผัดเพื่อที่ว่าจะได้เก็บน้ำพริกอะค่ะ ไว้กินได้นานๆนะคะ ไปค่ะ เอาไปผัดกันค่ะ กระทะพอร้อนใส่น้ำมันค่ะสำหรับผัดลงไป น้ำพริกไข่เค็มนะคะ ที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปเลย ผัดค่ะ ผัดด้วยไฟกลางๆค่อนไปทางอ่อนนะคะ ถ้าเห็นว่ายังไม่เผ็ดมากเราสามารถเพิ่มเติมพริกป่นลงไปได้นะ ทีนี้การจะปรุงรสชาตินะคะ โดยใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ สักประมาณ 3 ช้อน น้ำตาลตัดรสชาตินะคะ สักประมาณครึ่งช้อน แล้วก็ผัดทุกอย่างค่ะ ให้เข้ากัน อร่อยเลยอะไข่เค็มมันจะไม่มีความเค็มนะ การจะเติมเกลือค่ะ สักประมาณครึ่งช้อนชาก่อน มันจะมีความนัวๆ มันจะมีความแบบ อมเปรี้ยวนะ อร่อยเลย เป็นน้ำพริกที่อร่อยอ่ะ ชวนกินอ่ะ ชวนกินได้แบบว่ากินเพลินอ่ะ เนี่ยค่ะ การจะให้ออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะ มีความแบบครบรสอ่ะ ให้ออก3รสเลย 4รส รสเผ็ด <laughs> เผ็ดพริก จะเผ็ดไม่มากนะ เพราะว่าถ้าเผ็ดมากเกินอ่ะ มันจะกินไม่เพลิน ค่ะ ทีนี้เรามาชิมรสชาติกัน อีกทีหนึ่ง อร่อยเลย ทีนี้นะ ไข่เค็มอ่ะ ใครเอามาเป็นของปงของฝากนะ รับไว้ค่ะ อย่าปฏิเสธ <laughs> แล้วก็จัดการทำน้ำพริกอะค่ะ เนี่ย ผัดให้แห้งๆเลยนะ แล้วก็เก็บใส่กระปุกกับใส่ตู้เย็น เก็บไว้กินได้นานหลายวันเลย ดีกว่าเก็บไข่เค็มไว้เป็นลูกๆ ก็จะปรุงรสชาติให้ การจะให้ออกเปรี้ยวๆนิดนึงของการเปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำ เปรี้ยว แล้วก็มีเค็ม มีหวาน มีความนัวๆนะ จากไข่เค็ม มีความเผ็ด แบบไม่มาก ลองปรับรสชาตินะคะ ให้ได้ตามความชอบของเราค่ะ แต่สำคัญเลย เราผัดให้แห้งๆหน่อยเนาะ นี่ของการลักษณะแค่นี้ประมาณเนี้ยกันพอแล้วค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ จัดจานเสิร์ฟดูความน่ากินกันค่ะ น้ำพริกไข่เค็มค่ะ อร่อยมาก แล้วก็มีความนัวๆมันๆนะคะ กินไม่หมดก็สามารถเก็บใส่กระปุกใส่ตู้เย็น เก็บไว้กินได้หลายวันเลยค่ะ อีกหนึ่งเมนูน้ำพริกนะคะ น้ำพริกโละตู้เย็นจ้า